คือต้องกลับเรียนว่าที่ผ่านมารัฐบาลนะฮะโดยท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยท่านเองก็ได้กำชับในเรื่องของพืชผลเกษตรทุกชนิดอยู่แล้วของเกษตรกรทุกชนิด เรื่องลำไยเนี่ยเป็นช่วงฤดูที่กำลังเร่งออก แล้วก็ปัญหาคือเรื่องราคาเพราะว่าปีนี้ลำไยออกมากกว่าปกติมา 12% ของทุกปี ซึ่งเราเองปีหนึ่งประมาณสัก 900,000 ตันสมมติอยู่แถวนี้นะฮะตอนนี้เป็นล้านกว่าตันแล้วเพิ่มอีกแสนกว่าตันเนี่ยเราเลยต้องเพิ่มการดูดซับในการที่ต้องมาช่วยเกษตรกร ซึ่งเดิมทีเนี่ยเราตั้งเป้าไว้จะกับผมกับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์แล้วก็ทางทีมของกรมการค้าภายในทั้งหมดเนี่ยวันนี้เรามาทั้งรองปลัดกระทรวงด้วยนะครับแล้วคณะทางเลขาผมด้วยมาด้วยกันหมดเนี่ยเราหารือกันแล้วว่า ถ้าเราจะใช้มาตรการเดิมเหมือนทุกปีเนี่ยมันไม่พอไม่ทัน เราต้องเพิ่มในการดูดซับยอดจาก 150,000 เป็น 200,000 ตัน อาจจะเพิ่มอีก 50,000 ตันเม็ดเงินที่แรกเราดันราคา B ไว้ไม่ราคา B ร่วง แต่ตอนนี้ มันก็เป็นกลไกของการตลาดนะ A จะมาเท่ากับ B มันซึ่งเป็นไปได้แต่มันเรื่องของกลไกของการตลาดของเขาแต่เราก็รู้อยู่แล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้นเดี๋ยวรอดูเราภายในวันสองวันนี้เดี๋ยวเราดูเรานะครับกระทรวงพาณิชย์เราแก้ปัญหาตามสถานการณ์วันต่อวันอยู่แล้วนะฮะ กระทรวงพาณิชย์จะแก้ตั้งแต่เรื่อง เราเคยมีธงฟ้าให้กับผู้บริโภคในสินค้าราคาถูก เราจะทำนโยบายผมมาดูแลกรมการค้าภายในเนี่ยผมจะทำเรื่องธงเขียวควบคู่กันดูแลเกษตรกรซื้อปุ๋ยราคาถูกยาฆ่าแมลงราคาถูก อาหารสัตว์ราคาถูกผมก็จะดูซิว่าถ้าเราทำได้ ผู้ผลิต ต่างๆก็ต้องทำได้เหมือนกับเราสิครับก็ต้องลดราคามาเจอกันเพราะถ้างั้นเนี่ยถ้าเราไม่นำตลาดแบบนี้ผมกราบเรียนนะครับว่าต้นทุนของเกษตรกรทุกอย่าง แม้กระทั่งพืชผลหรือจะเป็นเลี้ยงสัตว์ปศุสัตว์ต่างๆเราควบคุมไม่ได้มันต้นทุนมันสูง ถึงเราผลผลิตดีราคาดีแต่ต้นทุน แพงมันก็ไม่เหลืออะไร พี่น้องเกษตรกรทุกคน เขาจิตใจไม่ดีแน่นอนสินค้าเขาล้นตลาด พอสินค้าล้นตลาดปุ๊บราคายิ่งมาตกอีกแต่กระทรวงพาณิชย์เนี่ยไม่ใช่ไม่รู้แต่รอการที่จะเข้ามาแทรกเข้ามาดันราคา เมื่อวันหนึ่งราคามันตกมาต่ำเกินเส้นที่เรากำหนดเนี่ย มันจะใช้เงินมหาศาลในการที่จะดันขึ้นไปได้และเราก็ต้องประเมินทุกสถานการณ์ว่ามันใกล้จะแตะเส้นนี้หรือยังไม่ควรถึงเส้นนี้เราก็เข้าแทรกแซงเข้าดันเลยนี่คือสิ่งที่เราทำนะครับก็มังคุดเหมือนกันที่เราไปทำภาคใต้16 วันที่แล้วเราลงภาคใต้มังคุด นครถูก ซึ่งเราเองก็เข้าไปพร้อมท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ วันนี้มังคุด ก็ผลผลิต เราเอาอยู่ช่วง16 วันเนี่ยแล้วก็ปรับมาจนวันนี้ก็มาโล100 กว่าบาทแต่สินค้ามันก็เริ่มจะหมดแล้วนี่คือสินค้าเกษตรจะแพงจะถูกมันอยู่ที่ จำนวนผลผลิตที่ออกมาด้วย จริงๆแล้วเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก่อนที่ผมจะมาเนี่ย เราดันตัวบีไปแล้วล่ะตัวบีถึงยันอยู่ที่ 4-5 บาท วันละ 4,000 ตัน จากเมื่อก่อนเนี่ยวันละ 500 หรือ 1,000 ตัน เราดันมาซื้อ 4,000 ตันเนี่ยโดยเรามีพันธมิตรโรงอบอยู่ประมาณ 40 กว่าโรง 50 โรงซึ่งเราไม่ได้เอ่ยชื่อแล้วกัน แต่ทางพื้นที่จังหวัดรู้ ซึ่งประสานกับทางเกษตรกรอยู่ ส่วนที่ 2 ที่เราทำนะคือ เราดูแล้วเม็ดเงินเท่าเดิมมันไม่พอใช้เพราะผลผลิตมันเยอะ ผมก็อนุมัติท่านรองอธิบดีกับท่านอธิบดีกรมการค้าภายในไปแล้วว่า ให้เพิ่มเม็ดเงินมาเลยไม่ต้องรอ เพราะว่าสินค้าบางตัวที่ดีเราไม่ได้ใช้เงิน เราก็มาโยกมาใช้ลำไยแทนนะครับ แล้วก็การดูดซับเนี่ยจากที่แรกจะ 60,000 ตันเนี่ยเราวันนี้เอาอีก 50,000 ซับไปเลย100,000นะครับ เราก็ดูที่ว่าเราก็โรงอบที่อยู่พันธมิตรกับเราทั้งหมดเนี่ย ถ้าไม่เปิดหรือปฏิเสธพี่น้องเกษตรกร เราให้ไปที่จังหวัดเข้าไปตรวจ แล้วขอให้พี่น้องเกษตรกร หรือพี่น้องประชาชนที่ปลูกลำไยอยู่แจ้งที่ไปที่จังหวัดได้เลย ว่ารายชื่อของเรามีบันตามนี้ตามนี้ที่เขาร่วมกับเรา ถ้าไม่ช่วยกันวันนี้ใครจะช่วยใครคนไทยด้วยกันต้องช่วยกันถูกไหมครับ